ครับ วันนี้ผมจะมาทำคุกกี้สอดไส้ช็อกโกแลตครับ
หนูชื่ออะไรคะ
เด็กชาย เอ้ย
<laughs> ชื่ออะไรคะ
ชื่อเล่นชื่อนอสครับ
อ่ะแล้วหนูอ่ะชื่อเหรอ
ชื่อเล่นชื่อน้องน่านครับ
อ่ะน้องน่านอ่ะโอเค อุปกรณ์มีอะไรบ้าง
มี
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตไข
อืม่
น้ำตาลเนย
น้ำตาลแป้ งเลย
โอเคค่ะ
แล้ว
ง่ายๆเนาะ
ก็อันนี้อะไรข้างหลังช็อกโกแลตอ่ะ
ไหนไหนยกให้ดูซิเนี่ยเหรออันนี้ก็คือไข่แดงนะคะเราใช้ไข่แดงหนึ่งฟองนะวันนี้น้ำตาลเราใช้น้ำตาลสีอะไรน้ำตาลสีอะไร
สีขาว
สีขาวกับสีอะไรดูซิ น้ำตาลสีอะไรเนี่ยสีอะไรบอกเพื่อนๆน้ำตาลแดงเนาะใช้น้ำตาลทรายแดงด้วยนะคะ
สี โอ้น้ำตาลทรายแดง
ช็อกโกแลตเราใช้ตัวไหนให้เพื่อนดู
ช็อกโกแลต 75%
อุ้ยไม่ถึง
เอ้ย
70.4% โอเคอ่ะ
74
เอาโชว์ให้ดูหน่อยเป็นแบบไหนโอเคมันจะต้องมีเปอร์เซ็นต์ของช็อกโกแลตแบบนี้นะคะแบบนี้นะก็จะได้ช็อกโกแลตแบบลาวาเยิ้มๆอ่ะโอเคเนยใช้ตัวไหนลูกเนยใช้ตัวไหน
เนยใช้เนยออชิน
เนยใช้เนยตัวไหน เราไม่ได้ค่าโฆษณานะคะแต่ว่า
นี่ นี่ค่ะ
เราจะบอกว่าเราทำใช้อะไรทำตอนนี้เนี่ยอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยแม่ได้ชั่งไว้ให้ลูกๆแล้วนะคะ ลูกๆจะมีหน้าที่ทำนะอ่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งขั้นตอนที่หนึ่งง่ายมากหาเนยลูกเนยอยู่ที่ไหนเนยละลายวันนี้เราใช้เนยละลายเนยอยู่ไหนคะ
เนย เนยนี่
สีเหลืองๆละลายแล้ว
นี่
ถูกต้องใส่ลงไป ในถ้วย ใส่ให้หมดเลยค่ะใส่ให้หมดใส่ให้หมด โอเค เสร็จแล้วเราใส่น้ำตาลทรายแดงค่ะน้ำตาลทรายแดงอยู่ไหนคะเดี๋ยวให้น้องน่านคนน้องน็อตเป็นคนใส่อุปกรณ์ใช่น้ำตาลทรายแดงใส่ลงไปเลย
เฮ้ยพี่บอกเอ้ยแม่
เดี๋ยวให้น้องน่านคนน้องน่านคนลูก
น้องนั่นคน
น้องน่านจะเป็นคนคนพี่น็อตจะเป็นคนใส่อุปกรณ์โอเคใส่ลงไปให้หมดเลยลูก
น้ำตาลทรายแดง เฮ้เฮ้เฮ้
โอเคหาน้ำตาลทรายขาวให้เจอ
น้ำตาลทราย
น้ำตาลทรายขาวอยู่ไหนนี่ค่ะ เราจะใส่น้ำตาลทรายขาวด้วยโอเคอ่ะ
เฮ้ เฮ้
ทีนี้น้องน่านคนค่ะ คนให้เข้ากันโอเคค่ะเราจะไปดูน้องน่านคนนะคะคนให้เข้ากันเลยลูกคนให้เข้ากัน
เฮ้ยคน
คนให้น้ำตาลทรายละลาย
นั่นคืออะไรอ่ะ
เฮ้ย
ไม่น้ำตาลทรายลูกคนให้น้ำตาลทรายละลาย
มาถึงใหญ่จังอ่ะ
หืม
มาถึงใหญ่จังเลย
อ๋อมันเป็นน้ำตาลทรายแดงเป็นก้อนๆลูก
โอ้ย โอ้
อันนี้ใช้แล้วใช่ไหม
เข้าพอดีเลย
ใช้แล้วใช้แล้วโอเคครับโอเค อ่ะ
มา
น้องน่านถ้าเมื่อยแล้วก็บอกนะพี่น็อตจะได้คนต่อ
เดี๋ยวจับให้ มา มา
น้องยังไม่ได้บอกว่าเมื่อยเลย
มาเดี๋ยวพี่คนเอง
น้องเมื่อยแล้วเหรอ โอเคอ่ะคนให้เข้ากัน
ยังหนูยังเลย
อ่ะพี่น็อต จับถ้วยไว้ให้น้องแล้วพี่น้องจะได้คน โอเค คนให้เข้ากันนะคะ คนให้เข้ากัน เด็กๆเขาก็จะทำกิจกรรมนี้ได้นะคะ ระวังหกลูก จับไว้ให้มั่น อุปกรณ์มีไม่เยอะค่ะมีน้อยนิดเดียวนะคะ
เหนื่อยหรือยัง เหนื่อยยัง โอ้โห ดูสภาพเลยเนี่ย
ให้น้องทำไปก่อนลูก ให้น้องทำไปก่อน
อ้าวอยากคนมั่งอ่ะ
คนไปเรื่อยๆค่ะ ตัวนี้เนี่ยวันนี้เราจะไม่ใช้เครื่องตีเลยเราจะใช้
โอ้คนจนไปเมื่อยมือสุดๆอ่ะ
การคน
เป็นบ้าใช่ไหมมาดู
ดูพี่น็อต ดู skill ของพี่น็อตค่ะ พี่น็อตจะมี skill ที่ดีกว่า โอเค เอาคนไปเรื่อยๆ คนให้น้ำตาลละลาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เหนื่อย ระวังหก ระวังหก ถ้าหกอดกินเลยนะ
โอ้โห
หกจะอดกินเลยนะ
ลุงนานอย่า
อย่า
เอา skill พี่ไป
อย่า หกจะอดกิน พี่น่าน พี่น่าน ระวัง ระวัง โอเค ไหนหยุด หยุด หยุดคนก่อน
หยุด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 
ไหนขอแม่ดูเนื้อก่อน ขอแม่ดูเนื้อ อ๋อ ยังละลายไม่หมด น้ำตาลให้ละลายให้หมด
มา
ให้ละลายให้หมดเลยละลายให้หมด
นี่เนี่ยน้ำตาล
ละลาย
เฮ้ยเดี๋ยวพี่คนใน skill ของพี่
คุกกี้ตัวนี้ทำไมต้องใส่น้ำตาลทรายแดง ก็เพราะว่าน้ำตาลทรายแดง จะทำให้คุกกี้ของเราอะค่ะ
เฮ้ย
มันนิ่ม คุกกี้ตัวนี้เป็น soft cookie
อย่าพี่จะคน skill ของพี่
เพราะฉะนั้น soft cookie ก็จะนิ่มนิดนึงนะคะ
ห้ามให้ใครแย่ง skill ของพี่ไป ห้ามแย่ง skill นะ
โอเค
โอ้เริ่มเหนียวแล้ว
มั่ว skill แปลว่าอะไร ทักษะ <laughs>
super skill อ่ะ
นั่งลงข้างล่าง มาช่วยน้องดีๆ
โอ้โห
ดูสิ
เอา
เดี๋ยวแม่ดูว่าเป็นยังไงบ้าง โอเค ไหนดูสิลูก ยังละลายไม่หมดเลยพยายามทำให้ละลายให้หมดนะคะ
มา เฮ้ยมา
ที่สีเป็นแบบนี้เพราะอะไร
โอ้ย
เพราะว่าเราใช้น้ำตาลทรายแดงนะคะ น้ำตาลทรายแดง สีมันจะเข้ม คุกกี้เราจะออกสีเข้มนิดนึง ไม่ต้องตกใจ
skin
นะคะ เพราะว่า
skill
คุกกี้เราใช้น้ำตาลทรายแดงในการทำ
ก็คือ skin ก็คือตัวละคร
เหตุผลที่ให้ใส่หน้ากากทำเพราะว่า สองคนนี้พูดมาก เดี๋ยวน้ำลายกระเด็นใส่ขนมของเรา
ก็ตบปากเลย
<laughs>
อ้าว
คนอีกคนอีก
นะคะ คนอีกคนอีกคนอีก
โอ้กลายเป็นเต่า อันนี้คือเต่า
คนเลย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 
อันนี้คือกระต่ายเย้
วันนี้ที่ใช้เนยละลายเพราะว่าเราต้องการให้
โอ้ขอเต่าเต่าคนช้าแล้วเต่าคนเร็วเร็ว
คุกกี้ของเราอะค่ะ เนื้อมันจะมีเนยชุ่มๆอยู่ข้างในคุกกี้เนาะ
ช้าพลังอันตี
โอเคทีนี้ลำดับต่อไปแม่จะใส่ไข่แดง
เต่า
ในไข่แดงนี้นะคะจะใส่วานิลาไว้แล้วเทใส่ลงไปเลยลูก
ชนะ ใส่เอง
เทใส่ลงไปให้หมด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 
หมดแล้ว
ให้หมดเลย
หมดสุดๆ
ถ้าเกิดว่าเป็นคุกกี้กรอบเราจะไม่ใส่ไข่ก็ได้นะคะ แต่ตัวนี้จะ texture จะเป็นคุกกี้นิ่มนะเราใส่ไข่ ถ้าเกิดว่าเป็นทั้งไข่ขาวไข่แดงมันก็
เอาอยู่
อาจจะทำให้คุกกี้กรอบแต่ว่าอันนี้เนี่ย คุกกี้มันจะเป็นลักษณะของการ
ใส่เขา ทำไม
คุกกี้นิ่มๆเนาะ
น้องงานเป็นเต่าเลยมั้ง
อ่ะ คนคนคนหลุดคน
skill พี่
ให้มันเข้ากันค่ะคนให้เข้ากัน
skill พี่เร็วกว่าเลย
คนให้เข้ากันคนให้เข้ากัน
อ้าวน้องน่านตดไปด้วย โอ้
<laughs> คนให้เข้ากันค่ะคนให้เข้ากัน
คนไม่เป็น
พี่น็อตอย่าแย่งกันสิ เราต้องช่วยกันสิคะ อ่ะทีนี้ อันดับต่อไปเนี่ยจะเป็นการ
ใช่ช้า พี่ช้าไปต่อ
ทำแป้งนะคะเราจะต้อง ค่อยๆค่อยๆใส่แป้งลงไปโอ้ยอย่าให้แป้ง
เฮ้ย
อันนี้แม่ร่อนไว้แล้วผสมเบกกิ้งโซดานิดหน่อย
อ้าว
หกนิดนึงไม่เป็นไรลูกหกนิดนึงหกเยอะเปล่าดูซิหกเยอะเปล่าเอาถอยถอยเอามือออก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 
ห กเยอะ หกเยอะครับ
เดี๋ยวหยุดหยุดก่อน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 
เฮ้ย
หยุดก่อนหยุดก่อน
คนเลย
พอเราใส่แป้งลงไปนะใส่แป้งลงไปนะ
ใส่ช็อกโกแลตด้วย
การคนเนี่ยมันจะต้อง ค่อยๆตะล่อม ตะล่อม น้องน่านมันสกปรกลูกน้องน่านสกปรก
เฮ้ยไม่เห็นทำใหม่หมดเลยนะ
อ่ะน้องน็อตถือกล้องให้แม่หน่อยถือกล้อง อ่ะโอเค
ครับ
เราต้องรีบคนนะรีบคน
ขอคนหน่อยขอคนหน่อย ขอคนหน่อยอ่ะ
ถ้าเกิดว่าเราไม่รีบคนจะทำให้ คุกกี้เราเหนียวนะคะ
โอ้โหแม่กลายเป็น 8 นาทีแล้วอ่ะเกือบ9 นาทีแล้ว
อ่ะโอเค อ่ะ ใส่ลงไป อย่าให้มันหกอย่าให้แป้งมันหก
แต่มันมีบรรจุให้แค่30 นาที44
จ้ะจ้ะจ้ะอ่ะโอเคอ่ะดูน้องน่านทำนะคะ
เฮ้ย
ทีนี้ถ้าคุกกี้มันจะเหนียวก็คือมันจะอยู่ตรงนี้แล้วแหละจะอยู่ในขั้นตอน
เฮ้ยขอทำมั่งดิ
ของการคนแล้ว
ขอทำมั่งดิ
น้องน่านทำให้ไอ้ขาวๆมันหายไปลูกขาวๆมันหายไป
โอเคมา
อ่ะ ไหนมาแม่ช่วยแม่ช่วยอ่ะถือน้องน็อตถื
โอ้โห
ออ่ะน้องน่านถอยนะแม่ช่วย
ได้แต่เป็นตากล้องเนี่ย
อะไร
เดี๋ยวแม่ช่วยครับคุณแม่ช่วยครับ
เอาแม่คน
แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งครับ แม่ช่วยครับ
เอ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  เฮ้เฮ้วาย
หอมมาก
เตางอย
หอมมากนะคะ
เตางอย
ตอนนี้
เตางอยเตางอยเตางอย
กลิ่นคุกกี้เราหอม
เต่างอย เต่างอย
หอมเลยแหละ
คอเล็กคอยาวคอเล็กคอยาวคอยาว
ไม่ใส่เครื่องตีเลยนะ
คอเล็กคอเล็กคอ
ไม่เอาเครื่องปั่น
หัวยา
ไม่มีเครื่องมีเครื่องปั่นแต่เราไม่ใช้
ว
อ่ะ
ทำไมอ่ะ
หัว
ทีนี้อ่ะ คุกกี้มันจะออกลักษณะนี้นะคะ
หัวยา ว
ใช้ได้หรือยังอ่ะลองชิมทีนี้ชิมได้อ่ะน้องน่านลองชิมดู แต่ชิมเป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง อุ้ยชิมเยอะจังเป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง กูดโอเคนะคะ
มือใครมาไม่รู้
ใช้ได้ยังใช้ไม่ได้นะคะเราต้องเอาไปแช่ตู้เย็นก่อนเดี๋ยวอันนี้เนี่ยเราจะแช่ตู้เย็นไว้ก่อนเนาะสักชั่วโมงหนึ่งนะคะแล้วก็ค่อยมาปั้นกันนะค่อยมาปั้นกันโอเคค่ะ ตอนนี้ ที่แช่ไว้ในตู้เย็นทำไมแล้วเซ็ตตัวดีแล้วนะคะก็เอาออกมาค่ะอันที่วางอยู่ในถาดนี้แม่ปั้นให้ลูกดูเป็นตัวอย่างนะคะ อ่ะทีนี้น้องน่าลองทำเอง เราล้างมือหรือยังลูก
มาแล้วครับ
ล้างแล้วนะคะ ไม่ใส่ถุงมือเพราะว่าบ้านเรากินเองนะไม่ดราม่านะคะอ่ะโอเค เอาก้อนใหญ่กว่านั้นนิดนึงลูกเพราะว่าเราจะต้องสอดไส้ช็อกโกแลตเข้าไป เราก็ปั้นเหมือนดินน้ำมันเลยค่ะ ก้อนใหญ่กว่านี้นิดนึงลูกก้อนใหญ่กว่านี้นิดนึง โอเคปั้นเป็นกลมๆเลยค่ะปั้นเป็นกลมๆเด็กๆเขาก็จะสนุกสนานนะคะ ในการทำ นะ ปั้นกลมๆเสร็จแล้วเราก็ทำไมลูกเมื่อกี้สอนแล้วทำไง แบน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  ทำแบนแบนเอาไว้ แบนแบนแผ่แผ่แบนแบน แล้วก็ใส่อะไรลงไปคะ ใส่ช็อกโกแลตเข้าไปลูกใส่ไส้ช็อกโกแลตเข้าไปตรงกลาง แผ่ได้ไหม หนูแผ่ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้อ้าวทำให้ได้สิ อย่านวดนานถ้านวดนานแล้ว ตัวแป้งมันก็จะเหลวมันก็จะเหลวพอมันเหลวมันก็ปั้นไม่ได้ ทำได้ไหมคะ
ผสมแป้ง
<laughs> อันใหญ่เบ้อเร่อเลย เดี๋ยวไปช่วยแป๊บนึงเดี๋ยวไปช่วยค่ะตอนนี้นะคะน้องน่านก็ จัดการ โอ้โหใส่หน้าช็อกโกแลตชิพเยอะขนาดนี้เลยเหรอลูก
ครับ ไปหน้าเลย
อย่าไปใส่เยอะลูกเดี๋ยวมันหน้าช็อกโกแลตชิพเนี่ยมันจะไม่ละลายแต่ตัวไส้ช็อกโกแลตมันจะละลายนะคะ ทำไมตัวช็อกโกแลตชิพมันไม่ละลายเพราะว่าตัวช็อกโกแลตชิพตัวเนี้ยเขาจะมีส่วนผสมที่ทนต่อความร้อนมากกว่าตัวช็อกโกแลต นะคะ พอแล้วพอแล้วลูกมันเยอะไปมันเยอะไปอ่ะทีนี้มาปั้นปั้นต่อปั้นต่อ อ่ะน้องปั้นเลยปั้นเลยอ่ะ เมื่อกี้แม่สอนไงอ่ะปั้น
อันยาว
โอ้ย ปั้นดีๆปั้นกลมๆแล้วก็แบนๆแบนๆแบนๆอ่ะทำสิ ปั้นกลมๆแล้วก็แบนๆที่มือแบนๆที่มือ ทำไง ปั้นแบนๆที่มือลูก พอแล้วเดี๋ยวมันจะละลายหมด อ่ะแผ่แล้วใส่ไส้อะไรลงไป ใส่ช็อกโกแลตไปประมาณ 6-7 เม็ดค่ะ 6-7 เม็ด เสร็จแล้วห่อเลยห่อเลยนะคะห่อพอแล้วเยอะไปเดี๋ยวห่อไม่ได้พี่น่าน เยอะไปเดี๋ยวห่อไม่ได้ลูกอ่ะโอเค ไหนห่อ กิจกรรมนี้นะคะเด็กๆก็ทำได้นะคะ
ยากา
ให้เขาห่างจาก
กาหกหก
เกมทำได้ไหมทำได้ไหม
หกหก
ทำได้ไหมนี่ช่วย
หก
เอาเราก็ห่อไป
อย่ามันทะลักไส้ออกมา
ถ้าเด็กทำไม่ได้เราก็ช่วยเขาอย่างนี้ค่ะ
เลย
อ่ะทะลักยังทะลักยัง
อย่า รักโคตรมาก
ทะลักแล้วเอาโอเคแม่ช่วยแม่ช่วย
ทะลักทะลักโอ้โห
น้องน่านทำอันต่อไปทำอันต่อไปเลยนะคะ
นี่อันนี้
อันนี้เราก็ช่วยเขานิดนึงค่ะช่วยเขานิดนึง
เลย
นะช่วยเขานิดนึง
ควักขึ้นมาเลย ควักเยอะๆเลยควัก ควัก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 อ่ะ ควักควักควัก ควักควักควักเลย
ควัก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 
ควักควักควัก
ควัก เนี่ยน้องน่านปั้นนานจนมันเหลวอ่ะจนมันเหลวอ่ะ
ควักควัก ควักควัก
ถ้าเกิดมันเหลวมันจะปั้นยากอย่าให้มันเหลว
ควักควักควัก
วางน้องห่างๆกันนิดนึงนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเขาอ่ะจะต้อง
ควัก ควักควัก ควักควักควัก
ขยายเข้าไปอีกขยาย
ควัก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 
อ่ะเดี๋ยวขอเวลาไปช่วยน้องน่านปั้นนิดนึงนะคะแล้วระหว่างนี้เราก็จะไปเปิดเตาวอร์มเตาไว้นะคะ
ไปไป
โอเค ตอนนี้นะคะเราก็วอร์มเตาไว้นะคะตอนนี้เราวอร์มเตาไว้ได้10 นาทีแล้วนะคะ เตาอบที่เราวอร์มไว้เนี่ยเราก็จะวอร์มไว้ที่อุณหภูมิประมาณ 175-180 เนาะเปิดพัดลมไฟบนล่างนะคะ ตอนนี้ก็ได้ที่แล้วแหละนะคะ มาดูหน้าตาคุกกี้ที่ปั้นกับน้องน่านเมื่อกี้นี้ไปช่วยน้องน่านปั้นมานิดนึงนะคะแล้วก็เขาก็จะตกแต่งหน้าตาเองนะหน้าตานี้น้องน่านเขาตกแต่งนะคะเดี๋ยวเอาเข้าเตาอบกันนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะน้องคุกกี้ของเราอยู่ในเตาอบเรียบร้อยแล้วนะคะ แม่ก็ตั้งอุณหภูมิไปที่ประมาณ เท่าเดิมเนี่ยนะคะ 170 ถึง 175 ถึง 180 นะคะ แล้วก็ เวลา 12 นาทีประมาณนี้นะคะ ประมาณ 12 นาที แล้วเดี๋ยวเรามาดูคุกกี้กันนะคะ ว่าคุกกี้ของเราจะสำเร็จไหม วันนี้เนี่ย ช่วยเขาอย่างเดียวก็คือช่วยเขา2อย่างคือ1ช่วยชั่งให้นะคะ แล้วก็ ช่วยปั้นนิดๆหน่อยๆนะคะ ไม่ได้ปั้นทุกอันนะ แม่ก็จะช่วยปั้นไป3อัน นอกนั้นเนี่ยลูกๆปั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า สำเร็จไหมนะคะ อีกประมาณ 12 นาทีค่ะ น้องน่านเสร็จหรือยังตอนนี้ของหนู
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วเพิ่งเอาออกมาจากเตาร้อนๆเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูหน้าตานิดนึง ดูสิคะทำไปแค่8ชิ้นค่ะ ที่เหลือก็แช่ตู้เย็นไว้เหมือนเดิม วันพรุ่งนี้ค่อยมาอบใหม่นะ คุกกี้ตัวนี้เราแช่ตู้เย็นทิ้งไว้ได้ ตอนนี้ยังร้อนอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะคลาย ความร้อนมันในถาดเนี้ยไปก่อนสัก10นาทีนะ5นาที10นาทีก็ได้ แล้วก็นี่อันนี้เราเตรียมไว้แล้ว เป็นตะแกรงพักคุกกี้นะคะ วางไว้ดีๆน้องน่าน เดี๋ยวตอนนี้เราก็พักเขาไว้อย่างนี้แหละค่ะนะ เดี๋ยวเราจะต้องเอาเขาไปพักที่ตะแกรงเพื่อที่จะให้เขาเย็นก่อนนะคะ ก่อนที่จะบรรจุนะ ตอนนี้เราจะยังไม่ยุ่งอะไรกับเขาเลย เพราะว่า ตอนนี้เขาอ่อนยวบยาบยวบยาบเลยนะคะ อ่อนมาก โอเค อยากจะกินยังลูก อยากแล้วโอเค ตอนนี้ยังไม่ทานนะคะ เดี๋ยวอีกประมาณ
10 วิ
10 นาที อุ้ย อีก10นาทีเราก็ค่อยไปผึ่งเขานะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูเนื้อสัมผัสกันค่ะ โอเคไปน้องน่าน บ๊ายบายเพื่อนๆก่อน เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ คุกกี้ของเราเสร็จแล้วเนาะ หน้าตาน้องๆเป็นยังไงบ้าง สวยงาม สวยงามทุกอันเลยนะคะ เราทำแค่8อันนะวันนี้ เอามาดูน้องก่อน เนื้อข้างในน้องเป็นยังไง หน้าตาสวย หน้าตาสวย เดี๋ยวแม่ลองบิดูนะคะ ฮึบ ดูเยิ้มไหม เยิ้มไหม เดี๋ยว มองดูก่อน ดูก่อน โอ้ นี่ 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 ช็อกโกแลต เยิ้มเยิ้ม น้องน่านอยู่ปะ น้องน่าน มาดูซิ มาดูซิ ลองชิม ชิม ชิมฝีมือตัวเอง เป็นยังไง เป็นยังไง เป็นยังไงบ้าง พี่น็อตเป็นไงบ้าง เป็นยังไงบ้าง เยี่ยมเลย เยี่ยมเลยนะคะ โอเค นี่เนื้อช็อกโกแลตเยิ้มๆเลยนี่ ข้างนี้ ข้างนี้ ข้างนี้ก็เยิ้ม ดู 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 เห็นเปล่า เห็นเปล่า โอเค ไปตอนนี้ขอเวลาไปกินคุกกี้กันก่อนนะคะ บ๊ายบาย